ก็สวัสดีอีกรอบนะครับ มาดูกันข้อนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องอะไร เปอร์เซ็นต์ เจ้าของร้านนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ ขายเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อหนึ่งจำนวนห้าสิบเครื่องนะครับ ได้กำไรเครื่องละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ยี่ห้อหนึ่งจำนวนห้าสิบเครื่อง ได้กำไรเครื่องละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขายเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อที่สองอ๋ออ๋อโอเคโอเค อันนี้อันแรกนะครับ ได้กำไรเครื่องละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อที่สองครับ สามสิบเครื่อง ได้กำไรเครื่องละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อืม ถ้ากำไรจากการขายเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองยี่ห้อ ดูโจทย์ดีๆนะ เขาบอกว่ากำไรนะ กำไรจากการขายเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองยี่ห้อนะลูก เท่ากัน โอ้ และต้นทุนของเครื่องที่หนึ่ง ยี่ห้อที่หนึ่ง สูงกว่ายี่ห้อที่สอง เครื่องละ เจ็ดพันห้าร้อย จงหาต้นทุนของเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ละเครื่องของแต่ละยี่ห้อ เฮ้ย มันจะออกลึกล้ำไปไหนเนี่ย หาแค่ต้นทุนเครื่องเดียวก็ว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับเวลาในการทำข้อสอบ นี่หาแต่ละเครื่อง จริงป่ะ จริงป่ะ เอานะครับ มาดูครับพี่ชัดขอเขียนแบบนี้ได้ไหมลูก เอาคอมหนึ่งคอมหนึ่งสีแดงนะ คอมหนึ่งคือคอมพิวเตอร์ยี่ห้อหนึ่งนะลูก คอมหนึ่งราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ ไม่รู้ครับก็ A บาท แล้วเขาบอกขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้พูดถึงคอมหนึ่งนะ สีแดงนะ ขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ลูก เขาบอกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ในความหมายของพี่ชัดก็คือ ยี่สิบส่วนร้อย ยี่สิบส่วนร้อยของคอมพิวเตอร์เครื่องที่หนึ่งก็คือของ A เพราะนั้นถ้าเกิดพี่ชัดตัด ตัด พี่ชัดมองว่าตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง A ได้ไหมลูก ได้ไหมลูก สองส่วนสิบคือ ศูนย์จุดสอง ป่ะ เนี่ย ความหมายคือแต่ละเครื่องเนี่ยได้กำไร ศูนย์จุดสอง A จริงป่ะ จริงป่ะ เอากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จบ ตั้งไว้ก่อนนะ ขายกี่เครื่องครับ ขาย ห้าสิบ เครื่อง ถูกไหมลูก เพราะนั้นขาย ห้าสิบ เครื่องได้กำไร มาจากไหนอ่ะ เครื่องหนึ่ง ศูนย์จุดสอง A บาท ขาย ห้าสิบ เครื่องก็ต้องกลายเป็น ห้าสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสอง A จริงปะ จริงปะ ได้เท่าไหร่ ได้ สิบ A ปะ เอาเนี่ยกำไร กำไร ห้าสิบ เครื่องเท่ากับ สิบ A บาท ต่อไปครับ คอมพิวเตอร์เครื่องที่สองลูก ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ อ่านโจทย์ดีๆ ต้นทุนของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่หนึ่งสูงกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์อันที่สอง เจ็ดพันห้าร้อย แสดงว่าเครื่องแรกแพงกว่าเครื่องสอง เจ็ดพันห้าร้อย เพราะนั้นคอมพิวเตอร์เครื่องที่สองต้องราคาอะไรลูก A ถูกไหม ลบกับ เจ็ดพันห้าร้อย ตามทันป่ะ ตามทันป่ะ ก็นี่ไง เครื่องแรกราคาแพงกว่าเครื่องที่สอง เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นนี่คือราคาคอมของเครื่องที่สอง จบนะครับ บาท ขายกี่เครื่องเหมือนเดิม ขายได้กำไร กี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ชัดมองเป็น ศูนย์จุดสี่ เลยได้ไหม ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมลูก คูณกับอะไรครับ คูณกับจำนวนเนี้ย คูณกับเครื่องของมันก็คือ A ลบ เจ็ดพันห้าร้อย โอเคป่ะ ได้เท่าไหร่ เพราะนั้นขอคูณกระจายเข้าไปเลยนะ เอ่อ ตัวนี้ได้ ศูนย์จุดสี่ A ถูกไหม ศูนย์จุดสี่ A ลบกับ เอ่อ เจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ พันห้า พันห้า คูณสองได้ สามพัน สามพันบาท เพราะนั้นขายกี่เครื่องครับ เอ่อ อันที่สองขาย สามสิบ เครื่อง ได้กำไร เพราะนั้นก็เอาจำนวนเครื่องก็คือ สามสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ A ลบ สามพัน เนี่ยคือเฉพาะเครื่องที่สองลูก ได้กำไร นี่คือกำไรนะ เห็นไหม อันนี้คือได้กำไร อันนี้ก็คือได้กำไรของเครื่องที่สอง ได้เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ ขอคูณเข้าไปเลยได้ไหม อืม ตัวนี้ก็ เอ่อ สี่ สาม สิบสอง เนาะ สิบสอง A ถูกไหมครับ ลบกับตัวนี้ก็คือ เก้าหมื่น บาท อ่า เนี่ย ได้กำไรเท่านี้ อันแรกคือกำไรเท่านี้ลูก กำไรของเครื่องแรก อันนี้คือกำไรของเครื่องที่สองลูก โอเค อุ้ย เอา แล้วเขาบอกยังไง สองเครื่องกำไรทำไมกัน กำไรเท่ากัน จริงเปล่า เนี่ย กำไรเท่ากันน่ะ กำไรเท่ากันก็จับอันนี้เลย สิบ เอ ใช่ไหม มาเท่ากับอะไร เท่ากับอะไร สิบสอง เอ ลบ เก้าพัน จบแล้วลูก ให้เก้าหมื่นขอโทษ เพราะนั้นตัวนี้ย้ายไปย้ายมาเหลืออะไรเนี่ยเหลือ สอง เอ นะ สอง เอ เท่ากับ เก้าหมื่น A เดียวเหลือเท่าไหร่ สี่หมื่นห้า เห็นไหม เฮ้ย ได้มาแล้วนี่ นี่ไง A คือใคร A คือใคร A พี่ชัดกำหนดให้มันเป็นใครลูก A คือราคาคอมเครื่องที่เท่าไหร่เครื่องที่หนึ่งนี่ไงจบแล้วลูกจบแล้วนี่เพราะนั้นยี่ห้อหนึ่งอันไหนมี สี่หมื่นห้าพัน ครับตอบ choice เลยครับตอบ choice ข้อที่อะไรลูก choice ข้อที่สี่ get ปะเนี่ย ตามทันปะเนี่ย เฮ้ยพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มัน ให้มันง่ายไปกว่านี้คือถ้าถ้าเข้าใจเนี่ยบรรทัดแรกพี่คอมหนึ่งราคา A บาทคอมนี้ก็ ศูนย์จุดสอง A ถูกไหมกำไร ศูนย์จุดสอง A ขายกี่เครื่องอ่ะห้าสิบเครื่องก็เอากำไรคูณกับจำนวนเครื่องก็ได้ สิบ A อันนี้ก็เหมือนกันเครื่องที่สองก็กำไรคูณกับจำนวนเครื่องก็ได้เท่านี้แล้วเขาบอกกำไรเท่ากันก็จับมาเท่ากันมันก็จะได้ A ออกมาจบ สี่หมื่นห้าพัน ก็ไปหา choice เลย แล้วเขาอยากถ้าเกิดเขาอยากรู้เครื่องที่สองด้วย อยากรู้เครื่องที่สองนี่ไง คอมเครื่องที่สองก็ราคาเนี้ย A ลบกับ เจ็ดพันห้าร้อย ป่ะ คอมสอง ราคา A ของเราก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ลบ เจ็ดพันห้าร้อย เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ลบไปไวเลยมอง choice ก็เหลือ สามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ จริงป่ะครับ ถ้าทำแบบไม่พูดเลยแล้วเขียนแบบไม่ต้องเป็นระเบียบขนาดนี้ เชื่อไหมทำสองนาทีก็เสร็จ ใครตามทันทั้งหมดที่พูดตรงนี้ยกมือหน่อยครับยังอยู่กันใช่ไหมครับ ยังอยู่กันไหมครับ อยู่นะครับ โอเค โอเคโอเค thank you thank you ลอกเลยครับ ลอกเลยครับ อ่ะฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันทาง YouTube นะลูกตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการหากำไรเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะถ้าเราเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์คืออะไรกำไรคืออะไรขาดทุนคืออะไรเดี๋ยวมันจะมีข้อแนวนี้ อีกหลายข้ออยู่นะแต่ถ้าเกิดใครที่พื้นฐานไม่ดีลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของพี่ชัดก่อนนะลูกนะ ที่อธิบายเรื่องกำไรเปอร์เซ็นต์ร้อยละขาดทุนไว้แบบละเอียดยิบเลยลูก ยากกว่านี้ครับ เอาลองย้อนกลับไปดูกันนะฝากด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะลูก อย่าพิมพ์ด่านะโอเค